ชะตาเงินล้านเป็นเศรษฐีมีโชคใหญ่รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ สี่วันเกิดนี้รับทรัพย์รวยโชคร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆถูกกำหนดไว้แล้วสี่ชะตาเงินล้านเป็นเศรษฐี ท่านอย่าคิดว่าการทำนายดวงเป็นการเพียงแค่เสี่ยงทายเท่านั้นว่าดวงชะตาเราจะเป็นไปตามนี้เรารับพลังบวกไปครับบอกได้เลยว่ามันเป็นการเสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่าชะตาช่วงไหนเป็นอย่างไรชะตาช่วงไหนเป็นอย่างไรท่านเปิดคลิปนี้มาดวงชะตาของท่านจะเป็นไปตามนั้นรับพลังรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายมีโชคใหญ่เข้ามาในเกณฑ์ชะตารับทรัพย์รวยโชคคนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งชะตาเจ้ามหาเสน่ห์รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายชะตาเงินล้านกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านกำลังจะเปลี่ยนจากฐานะปานกลางก็จะเป็นเศรษฐีฐานะยากจนพลิกจากการก้ามขั้นนะครับกลายเป็นฐานะปานกลางก็ถือว่าเป็นเศรษฐีนะครับ ชะตามีการเปลี่ยนแปลงชะตาเป็นอย่างไรชะตาของท่านมีเพศตรงข้ามคอยหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านอย่ามองข้าม ใครที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันอาจจะมีทุกขลาภเกิดขึ้น นะครับแต่เรื่องบางเรื่องนะครับเราโดนเขาปฏิเสธนะครับโดนเขากลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีมาแล้วเราควรที่จะต้องหลีกหนีให้ไกล สิ่งเหล่านี้นะครับหมอซันใช้คำว่าเพศตรงข้ามเขาอาจจะเลิกลากับเราไปแต่ว่าท่านจะได้เจอใครบางคนมีโชคใหญ่เข้ามา มันถือว่าเป็นทุกขลาภนะเป็นเรื่องดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตและดวงชะตาถือว่าเป็นเศรษฐีทางด้านเรื่องความรักก็ได้ ชะตาเงินล้านท่านอาจจะได้เจอคู่ครองที่มีอำนาจบารมีวาสนามีเงินทองมียศมีตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองและชะตาชีวิตของท่านดวงเล็กที่ไหนถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่ต้องการมีคู่หรอกนะครับในเมื่อนะครับดวงชะตาฉันตกเจ้ามหาเสน่ห์ท่านไปไหนก็มีแต่คนแอบรักแอบชอบหลงไหลในชะตาชีวิตของท่านแต่ให้ทำยังไงล่ะ นะครับทำยังไงล่ะนะครับถ้าท่านไม่ต้องการใครแล้วอยากอยู่คนเดียวดีกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินกับเรื่องพวกนี้ง้องอนกันไปง้องอนกันมาชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน มีโชคใหญ่ครั้งใหญ่เข้ามาในชะตาก็ดวงมันใหญ่แต่ว่าถ้าใหญ่มากๆอาจจะหาคู่ที่มาเทียบเคียงท่านได้ยาก ก็หาคู่มาคู่ชะตาเนี่ยหาดีๆที่เทียบเคียงดวงชะตาของท่านมันยากเพราะท่านเป็นอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจเงินล้านกำลังจะเข้ามาและโชคใหญ่ เลขเสี่ยงนำโชค ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้รับทรัพย์โดยโชคอาถรรพ์กากบาทสามเหลี่ยมใหญ่เกิดขึ้น จะรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายมาดูคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารตกตำแหน่งอะไร คนเกิดวันอังคารตกตำแหน่งบริวารนะครับบริวารชะตาเงินล้านเศรษฐีเงินล้านมีโชคใหญ่สี่วันเกิดท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตานี้อาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจ บริวารจะนำพาโชคลาภบริวารนั้นคืออะไรบางคนไม่เข้าใจบริวารนั้นคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วและยังไม่ล่วงลับ ทำอะไรก็มาหนุนนำดวงชะตาอาจจะเป็นเทพเทวดาฟ้าดินคอยหนุนนำก็ถือว่าเป็นบริวารได้ นะครับชาติที่แล้วเขาเคยเป็นพ่อแม่ของท่านมาก่อนชาตินี้ไปเกิดเป็นเทวดาแต่สงสารลูกอยากให้ลูกได้ดีมีโชคใหญ่ก็มาหนุนนำดวงชะตาถูกหวยตลอดเก้างวดติดๆก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองนะครับบางคนได้เก้างวดติดๆนะครับผมอย่างบอซันเคยได้มาแล้วบอกได้เลยว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับนักวิทยานักวิทยาศาสตร์ต่างๆก็จะบอกว่าจะเป็นไปได้ไงหนึ่งในล้านนะครับเขาก็บอกแค่งวดเดียวยังหนึ่งในล้านเลยแล้วเจอเก้างวดติดๆสายมูเตลูอย่างเราเข้าไปอึ้งเลยอึ้งกิมกิเลยนะครับสิ่งเหล่านี้บังเกิดขึ้นในชะตาของอาถรรพ์กากบาท X ตรงกลางหัวใจ แล้วคนเกิดวันอังคารดวงชะตาเบากว่าใครที่ไหนล่ะ นะครับชะตาจะได้เงินล้านก็ได้โดยง่าย นะครับบทจะได้นะใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เทวดาฟ้าดินก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะได้เงินล้านก็มาโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน เป็นมหาเศรษฐีเร็วๆนี้ท่านอาจจะมีเงินล้านนะครับท่านที่ติดหนี้ติดสินจะได้ปลดหนี้สมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมหาเสน่ห์มหาโชคเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับชะตาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันท่านจะต้องสังเกตดวงชะตาของท่านให้ดีไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงนะครับธาตุต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคนอาถรรพ์กากบาท X เนี่ยมันต้องมีลักษณะพิเศษ นะครับไม่เหมือนธรรมดาทั่วไปนะครับลักษณะพิเศษนั้นเป็นยังไงนะครับผมอาจจะมีลมพัดวูบเข้ามานะครับทำให้ท่านรู้สึกยิ้มหวานทั้งวัน ท่านอย่ามองว่าเรื่องลมเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับถ้าท่านเป็นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจท่านมี sixth sense ท่านมีเซนส์แรงท่านมีองค์ บ่งบอกได้เลยว่าถ้าท่านรู้สึกว่าลมนั้นเป็นเรื่องล้อเล่นไม่ใช่ท่านท่านไม่ใช่กากบาทแล้วครับ นะครับลมนั้นคือจุดเปลี่ยนเลยนะนะครับเวลาผีเข้าเป็นไงครับลมพัดมานะครับเวลาดวงชะตาเปิดเป็นไงลมพัดมาเพราะฉะนั้นลมนี่อันตรายมากนะครับมีทั้งด้านดีและไม่ด้านดีเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามารับพลังลมตอนเช้าจะรวยเป็นเศรษฐีชะตาชีวิตท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแล้วมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีดวงชะตาตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีตกตำแหน่งนะครับผมมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับตรงกับวันเกิดท่านเลยวันครูนั่นเองนะครับนะครับเขาเรียกว่าวันมีครูนะครับผมชะตามีนะครับครูบาอาจารย์ตกตำแหน่ง นะครับผมมีการเสี่ยงทายนะนะครับตกตำแหน่ง ชะตารับทรัพย์เงินล้านนะครับครูบาอาจารย์คอยหนุนนำเพราะฉะนั้นท่านทำอะไรท่านอย่าผิดครู นะครับท่านทำอะไรท่านอย่าผิดครูนะครับท่านจะทำอะไรจะมีโชคใหญ่กราบไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนถ้าท่านรำเป็นนักแสดงเป็นลิเกอะไรอย่างนี้ปะแป้งไหว้พระลักษณ์หน้าทองก่อนไหว้พ่อแก่ก่อนนะครับและโชคใหญ่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับชะตาของท่านจะต้องอยู่ในศีลธรรมทำอะไรตรงไปตรงมาอย่ามีกิ๊กอย่ามีชู้นะครับถ้ามีแล้วขออนุญาตจากแฟนหรือยังถ้าขออนุญาตแล้วโอเค ขออนุญาตจากแม่เขาหรือยังโอเคนะครับเราเชื่อไปตามตำรา นะครับผมกับครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ขออนุญาตแม่หรือยังอ่ะนะครับผมนะครับมันต้องมีการครองธรรมจากบุคคลที่เป็นเจ้าของ นะครับผมขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับผมตามหลักแบบแผนประเพณี นะครับผมชะตาเงินล้านรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามานะครับครูบาอาจารย์จะเมตตาให้ท่านถูกเก้างวดติดเฮงๆรวยๆนะครับถึงขั้นนั้นแหละนะครับผมเก้างวดติดเฮงๆรวยๆชะตาพลิกผันได้รางวัลโชคใหญ่เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวโกยให้เรียบเลยนะครับถูกล่างถูกบนถูกซ้ายถูกขวาถูกให้มันทุกทิศนะครับผมชะตาเงินล้านไปซื้อลอตโต้ต่างประเทศให้รวยเป็นมหาเศรษฐีถูกสักสี่พันล้านดอลลาร์ นะฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไปแต่ว่ามีคนเพิ่งถูกไปแล้วครับแล้วท่านว่าเขาไม่มีโชคใหญ่เหรอ นะครับเป็นยังไงล่ะเขาถูกแล้วล่ะนะครับผมรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตของท่านนะครับรับทรัพย์รวยโชคคนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์ชะตาเงินล้านตกตำแหน่งอะไรมาดูกัน ตกตำแหน่งชะตาของท่านนะครับบริวารหนุนนำอ่านะครับผมบริวารหนุนนำบริวารหนุนนำมีโชคใหญ่รับทรัพย์รวยโชครับทรัพย์รวยโชคเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านไม่ว่าท่านจะดวงชะตาแข็งแค่ไหนนะครับท่านอย่าทิ้งบริวารนะ นะครับบางคนนะนะครับโดดเดี่ยวเดียวดายแสนทุกข์ทรมานทิ้งบริวารเพราะว่าเคยทำผิดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถึงแม้จะโดนคนอื่นกระทำมานะครับท่านก็ต้องไม่ควรที่จะทิ้งนะครับในทิ้งในที่นี้ก็คือว่าอาจจะเก็บไว้ภายในใจนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสดงออกก็ได้นะครับในใจพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่า มันเกิดความเขาเรียกว่าแรงกตัญญูนะครับบริวารบริวารนี่คือใครครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้านะอาญาติมิตรสนิททั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วหรือยังไม่ล่วงลับนะครับถ้าล่วงลับไปแล้วท่านก็ควรแผ่บุญให้กับท่านนะครับอิทังเมบุญญะตลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับขอให้บุญนี้นะผมให้เขารับอนุโมทนาบุญไปนะครับถึงแม้ว่าท่านจะตกทุกข์ระกำลำบากอยู่ในภูมิไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะในนรกภูมิจะไม่ได้รับได้ยินเสียงนี้นะครับท่านก็นะครับขอให้ได้มีบุญกุศลแผ่ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะยังไงเราก็เคยร่วมบุญกุศลสร้างบุญสร้างกุศลกันมานะครับผมดวงชะตาของท่านบริวารของท่านจะมาหนุนนำในชะตาให้มีโชคใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ล่วงลับไปแล้วเคยเสียชีวิตไปแล้วนะครับอยู่ดีๆก็เข้ามาเข้าฝัน ฝันบอกถึงโชคใหญ่เฮ้ยเลขนี้แหละลูก เลขนี้แหละสี่เอ่อหกตัวตรงๆไม่ต้องกลับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นรางวัลที่หนึ่งชัดๆนะครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายธุรกิจการงานหน้าที่การงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีพลิกชะตาชีวิตพลิกผันนะครับเจริญรุ่งเรืองถ้าท่านค้าขายขายข้าวแกงนะครับขายขนมจีนอะไรอย่างนี้ท่านจะค้าขายดิบขายดีเจริญรุ่งเรืองพลิกชะตาชีวิตมีเพศตรงข้ามคอยมาหนุนนำดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับแช่มชื่นประสมเร็จรับทรัพย์รวยโชคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ